เมฆขลาช็อป รับเติม Genshin Impact ราคาประหยัด ปลอดภัยไม่มี refund ทุกการเติมเงินมีใบเสร็จให้ รับรองหายห่วงเรื่อง refund ร้านเปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะจ๊ะ
สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง hookhuuk Gaming นะครับ ก่อนอื่นขอพูดถึง Sponsor ก่อนนะครับ ใครสนใจอยากจะเติมเงินสามารถเติมที่ร้าน MekkArah Shop ได้นะครับ โดยถ้าคุณ capture ว่าคุณ Subscribe ที่ช่อง hookhuuk Gaming คุณจะได้รับส่วนลดเพิ่มเติมอีก ห้าสิบ บาทสำหรับการเติมแพ็คเพชรแพ็คใหญ่ หนึ่ง แพ็ค แล้วก็ หนึ่ง ครั้งเท่านั้นนะครับ วันนี้เราจะมาพรีวิว Kujou Sara หรือ Kujou Sara แล้วแต่เรียกกันเลยนะครับ ผมก็ไม่รู้จะสะกดยังไงเหมือนกันนะ ขอย้ำตรงนี้ก่อนหนึ่งเรื่องนะครับ อันนี้เนี่ยเป็นพรีวิวตัวละครหลังจากที่ผมได้ดูไลฟ์มาแล้วก็มาวิเคราะห์นะครับ ฉะนั้นอันนี้เนี่ยไม่ใช่ Final Product แล้วถ้าเกิดใครคิดจะฟาร์ม Artifact ตาม หรือจะไปอัพเลเวลอาวุธตาม มันอาจจะมีความคลาดเคลื่อนได้ค่อนข้างสูงเลยนะครับ เพราะว่าเรื่องของ description เนี่ย มันมีโอกาสจะมีการเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาเลย เพราะข้อมูลในเว็บ Genshin Honey Hunter World dot com เนี่ยนะ มันเป็นเว็บที่มีการ extract database มา ซึ่งมันมีการเปลี่ยนแปลงไปเยอะมาก ไม่ว่าจะเป็นกรณีไรเดนเอง กรณีของโคโคมิเองก็โดนปรับ โดนปรับกันหมดแหละครับ หรืออาจจะไม่โดนปรับก็ได้ ฉะนั้นไม่ใช่ Final ไม่แนะนำให้ทำตามทุกกรณีอยากให้รอก่อนนะครับ แต่เรื่องอาวุธเนี่ยก็คิดว่าน่าจะเป็นไปได้แหละว่ามันจะเป็นยังไง จะใช้ชิ้นไหนดีอะไรแบบนี้ แต่เรื่องของการใส่ artifact หรือการคาดเดาอะไรหลาย ๆ อย่างเนี่ยไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ อีกอย่างหนึ่งคือเราไม่ได้เห็น gameplay ชัด ๆ ฉะนั้นเราไม่สามารถตอบการทำงานของ skill ได้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ผมจะอิงจาก description เป็นหลัก อ่านมาแล้วมันเป็นยังไงก็เป็นอย่างนั้นนะครับ ฉะนั้น Final Product จะเป็นอย่างที่ผมพูดไหมก็ไม่ confirm อีกนะครับ disclaimer ไว้ก่อนเนาะสำหรับคนที่อยากได้ข้อมูลเลยเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยใน stream คนขอให้ทำกันเยอะมากก็เลย โอเค มาทำให้ก็แล้วกัน เดี๋ยวผมจะเริ่มที่ Stat ก่อนนะครับ แล้วจะไปที่ตัว Talent แล้วจะไปพูดที่ Passive Talent และไปที่ Constellation และไปที่อาวุธครับ จะมีพูดถึง Artifacts ไว้ให้นิดนึงหลังจากที่พูดถึงอาวุธเสร็จ แล้วก็จะขมวดจบให้ในตอนท้ายนะครับ ผมจะใส่ time stamp ทั้งหมดไว้อยู่แล้ว ฉะนั้นไม่ต้องห่วงนะครับ มันอาจจะดูยาวหน่อย คุณก็ข้ามไปที่ time stamp เลยก็ได้นะครับ คุณอยากรู้เรื่องอะไรจะได้ไม่เสียเวลาคุณเนาะ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดูที่ stat กันก่อนเลยครับ สำหรับ stat นะครับ ก็จะมี base เอช พี อยู่ที่ เก้าพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ซึ่งมันจะไม่สูงกว่าแล้วแหละ เพราะว่าเป็นตัวละครประเภทธนูนะครับ Base Attack อยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า ก็ไม่ถือว่าสูง เพราะว่าปกติแล้วถ้าสูงเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ สองร้อย กลางๆ เนาะ แล้วก็ Base Defense อยู่ที่ หกร้อยยี่สิบแปด มันต้องน้อยอยู่แล้ว เพราะว่าเป็นตัวละครประเภทธนูนะครับ โดยปกติแล้วเนี่ยตัวละครประเภทธนูกับ Catalyst หรือพวกคัมภีร์เวทเนี่ยมันจะน้อยกว่าเพื่อนเป็นปกติของมันอยู่แล้วนะครับ ต่อไปคือ normal attack talent ครับ ผมไม่อยากให้คุณโฟกัสอะไรตรงนี้เลยสักนิดเดียวเหมือนกับตัวไรเดนเลยนะครับ เพราะว่าเอาจริงๆ คุณไม่ได้ใช้หรอก คุณจะได้ใช้ชาร์จยิงหนึ่งทีในกรณีที่คุณไม่ได้มี Constellation สอง เท่านั้นแหละ นอกเหนือจากนั้นเนี่ยคุณไม่ได้ใช้อะไรเลย ฉะนั้นผมว่าไม่ต้องอัพก็ได้ครับ ตัวละครมันไม่จำเป็นต้องอัพอะไรฮะ ผมเฉยๆแบบเฉยๆเลยนะ แต่ถามว่ามันสามารถมี damage ได้ไหมก็ก็มีได้ครับ แต่ว่ามันมันแค่ชาร์จตีทีเดียว คุณไปอัพที่ตรงอื่นดีกว่า ถ้าคุณจะอัพคุณอัพแค่หกข้อบอเพื่อเอาเวลาชาร์จจริงคุณทำ damage ได้ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสามจุดหกเปอร์เซ็นต์แค่นั้นพอแล้วฮะ ไม่ต้องไปอัพมันเยอะมาก มันมันเปลืองโดยใช่เหตุนะครับ ไปอัพตรงอื่นดีกว่า ต่อไปครับ Skill E ครับสำหรับ Skill E เนี่ยผมจะอธิบายเยอะหน่อยหนึ่งนะ จะได้ไม่งงนะครับผม เวลาคุณกด Skill E เนี่ยคุณจะทำการถอยออกมาครับ แล้วก็คุณจะได้สถานะที่เรียกว่า Cloud Feather Cover มา ซึ่งมันจะติดที่ตัวคุณนั่นแหละอยู่ สิบแปด วินาทีครับ โดยสถานะนี้เนี่ยมันจะทำให้เมื่อคุณใช้ตัวซาร่าเองทำการชาร์จยิงนะครับผมใส่ monster เพราะมันมีเขียนไว้ว่า target location นะครับ เป้าหมายหรือตำแหน่งเป้าหมายนั่นเองนะครับ พูดง่ายๆฉะนั้นผมไม่มั่นใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่าสามารถยิงที่พื้นแล้ว trigger effect ได้ไหมนะครับ ให้คิดว่าไม่ได้ก่อนละกัน ให้คิดว่าต้องยิงให้โดน monster ก่อนก็แล้วกันนะครับผม พอคุณชาร์จยิงโดนเสร็จเนี่ย ไอตัว Cloud Feather Cover ที่เป็น buff ติดตัวคุณนะจะหายไปฮะ อันนี้ผมไม่มั่นใจนะว่าถ้าคุณสลับตัวละครไปก่อนแล้วค่อยสลับน้องมาชาร์จยิงตัว Cloud Feather Cover จะยังอยู่กับตัวคุณไหม ฉะนั้นอันนี้ก็ต้องรอตัวละครมันได้ออกมาใช้งานจริงก่อนนะครับ เดี๋ยวผมไปเช็คให้แน่นอนตรงนี้ เพราะว่าบางครั้งคุณกด E ไปแล้วแต่จังหวะแบบคุณชาร์จยิงไม่ได้อะคือถ้าชาร์จยิงคุณตายแน่อะไรแบบนี้หรือคุณเจ็บแน่ก็อาจจะต้องมีการสลับตัวเพื่อหนีหรือสลับตัวมากด ulti iframe อะไรแบบนี้ฉะนั้นไม่ฟันธงนะครับ อันนี้เขาไม่ได้บอกไว้เนาะแต่ให้คิดซะว่ามันไม่ได้ก็แล้วกันฮะต่อไปเมื่อคุณชาร์จยิงเสร็จใช่ไหมครับ มันจะเกิด Cloud Feather ขึ้นมาณบริเวณ monster ที่โดนคุณยิง หรือพื้นที่คุณยิงใส่ถ้ามัน trigger กับพื้นได้นะครับ โดย Cloud Feather เนี้ยจะทำการ trigger ก็คือทำให้เกิด สิ่งที่เรียกว่า Tengu July Ambush นะครับผมซึ่งจะเป็น damage บรรทัดแรกคุณเห็นเนาะ ซึ่งทำ damage เป็น เอ โอ อี Electro คือทำ damage เป็นไฟฟ้าเป็นวงกว้างนั่นเองนะครับ มันจะเป็น damage ที่ตามมานะครับ ไม่ใช่ว่าคุณยิงใส่ปุ๊บแล้ว trigger เลยทันทีนะ ยิงปุ๊บ trigger Cloud Feather ครับ แล้ว Cloud Feather ก็ต้องรอระยะเวลาแป๊บหนึ่งก่อน ซึ่งไม่รู้ว่า delay นานแค่ไหน ถึงจะทำการ trigger ตัว Ambush Damage ขึ้นมานะครับ ซึ่ง Ambush Damage เนี่ย พอมัน trigger แล้ว ตัวละครที่อยู่ในระยะการ trigger ของมันจะได้รับ Attack Bonus ซึ่งขึ้นอยู่กับ Base Attack ของ Sara มันจะเหมือนเบนเน็ตเลยครับ คือ Base Attack ก็คือ Attack ที่เป็นเลขขาวเวลาคุณกด Stat ดูที่หน้ารวมอะฮะ จะได้แค่ตรงนั้นแล้วมานับเป็น percentage อีกทีหนึ่งนะครับ ทีนี้ด้วยความที่เขียน description แบบนี้หมายความว่าผมไม่ทราบเลยว่าการที่คุณชาร์จยิงแล้ว คุณจะต้องรีบสลับตัวละครตัวนั้นๆมาเพื่อรับ buff attack หรือเปล่า หรือว่ามันจะทำการสร้าง area effect ตรงนั้นไว้ แล้วคุณก็ไปยืนแล้วก็ตัวไหนยืนในนั้นแล้วก็ได้เหมือนกับพวกเบนเน็ตหรือเปล่า ให้คุณคาดเดาก่อนเลยนะครับว่ามันจะทำการกดชาร์จยิงแล้ว trigger หมายความว่าก่อนที่มันจะ trigger คุณต้องรีบสลับตัวอื่นมาเพื่อให้มัน trigger แล้วคุณยืนอยู่ใน field ตอนที่มัน trigger เพื่อเอา attack bonus ครับ เราต้องคิดในกรณีแย่ที่สุดคือมัน buff ได้แค่ตัวละครตัวเดียวก็คือทำการระเบิด ambush damage ไปแล้วคุณอยู่ใน area ของการระเบิด ambush damage คุณถึงจะได้ attack อย่าเพิ่งไปคิดว่าคุณจะได้กับทุกตัวครับ ให้คุณคิดว่าคุณได้แค่เฉพาะตัวที่สลับมาอยู่ใน field ณตอนนั้นตัวเดียวเท่านั้นพอครับ เพราะการเขียน description แบบนี้แล้วก็ไม่ได้บอกว่าหลังจากที่ Cloud Theater มัน trigger แล้วเนี่ยมันสร้าง area ทิ้งไว้หรือเปล่า ฉะนั้นเราไม่มีทางรู้ได้เลยครับว่าเราจะสามารถ buff ให้ทุกตัวได้ไหม ให้คิดในกรณีแย่ที่สุดก่อนนะคือชาร์จตีให้เสร็จปุ๊บคุณรีบสลับตัวมาก่อนที่ตัว Cloud Theater จะระเบิด เพื่อให้ตัวละครตัวนั้นๆน่ะได้ buff attack ครับ เพราะตัวอื่นที่ไม่ได้ยืนใน field มันไม่ได้แน่ แล้วมันไม่ทิ้ง area ไว้หรือเปล่า หรือมันจะทิ้งไว้เราไม่ทราบ ฉะนั้นให้คิดว่าได้แค่ตัวเดียวไว้ก่อนนะครับ โดย attack bonus ที่เราจะได้คือได้ หก วินาที ตรงนี้ผมมั่นใจว่าต่อให้คุณสลับมารับ buff แล้วคุณสลับตัวก็ยังคงได้ผลของมันอยู่นะครับ แต่นี่ก็ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์อยู่ดีนะ เอาเป็นว่าให้คิดว่าได้แล้วกัน เพราะโดยปกติแล้วมันได้อะฮะ buff attack ที่คุณได้ก็จะเป็น percentage ตรงนี้ครับ ส่วน damage ที่คุณทำจากการ ambush ก็จะเป็นตรงนี้ฮะ หมายความว่า damage ของ elemental skill จะมาในกรณีที่มันเกิดการกด E ชาร์จตีใส่มอนแล้วรอเวลาแป๊บหนึ่งถึงจะเกิด damage จาก skill E ที่เป็น สองร้อยเปอร์เซ็นต์ที่เลเวลแปดตรงนี้นะครับ ส่วน Attack Bonus จะตามมาหลังจากที่มันเกิดการระเบิดแล้ว หรือติดพร้อมกันเลยทันทีครับ คุณถึงจะได้ ซึ่งจะได้กับตัวละครที่อยู่ใน field ตอนที่มัน trigger ณตอนนั้นเท่านั้นนะครับ จะได้กี่ตัวไม่รู้ แต่คิดว่าได้ตัวเดียวแน่ๆ เพราะว่ามันไม่น่าจะแบบทิ้ง field ไว้อะมันดูไม่ make sense จาก description ที่เขียนไว้นะครับ คุณได้ buff เป็นระยะเวลา หก วินาที ซึ่ง cooldown คือ สิบ วินาทีครับ ทีนี้พอมันเป็นประเด็นแบบนี้มันจะมีปัญหาอยู่หนึ่งอย่างฮะ อาวุธตระกูล Sacrificial จะไม่สามารถ reset cooldown skill ได้ครับ เพราะถ้ามันจะ reset cooldown skill คือคุณต้อง trigger ตัว ambush damage ให้เสร็จก่อน คุณถึงจะสลับตัวอื่นมาอยู่ใน field แทน ซึ่งถ้ามัน buff แค่ตัวละครที่มันอยู่ในระยะระเบิดณตอนนั้นเท่านั้นน่ะ หมายความว่าถ้าคุณจะยืนรอมัน reset cooldown skill อ่ะ คุณ จะไม่ได้ buff ให้เพื่อนครับ แต่ถ้ามันทิ้ง field ตรงนั้นไว้เป็น เอ โอ อี เพื่อเพิ่ม damage ให้กับปาร์ตี้อ่ะอ่ะแบบนั้นอ่ะคุณถึงจะใช้ Sacrificial ได้นะครับ ฉะนั้นให้มองว่าใช้ไม่ได้ไปก่อนนะฮะ หมายถึงใช้ perk อาวุธไม่ได้นะคุณ ต่อไปคือ skill ulti ครับ skill ulti เนี่ยจะมีการทำงานคือกดแล้วระเบิดเลย แล้วจากนั้นเนี่ยจะมีการกระจายไอตัวฟ้าผ่าออกไปรอบๆครับ ซึ่ง damage จะเป็นคนละบรรทัดกันฮะ เป็น damage ไฟฟ้าทั้งหมดนะครับผม พอคุณกดมันจะทำการฟ้าผ่าใส่ตรงนั้นที่คุณเลือกเลยนะครับผม มันอาจจะติดตาม monster ได้ เช่น monster อยู่ไกลไปนิดนึง ก็จะตามไปผ่าตรงหัว monster พอดีอะไรแบบนี้ ถ้าไม่ใช่มันก็จะผ่าตรงหน้าคุณ อันนี้คือการคาดเดานะครับ เราไม่รู้มันมีการ aim target แบบไหนนะ ตอนคุณกดคุณได้ damage ที่ หกร้อยห้าสิบห้าจุดสามหกเปอร์เซ็นต์ครับ หลังจากนั้นเมื่อทำการกระจาย Storm Cluster ออกไปซึ่ง damage มันเบามากครับมันอยู่ที่ ห้าสิบสี่จุดห้าเก้าเปอร์เซ็นต์ แต่ทั้ง ulti คุณและก็ที่กระจายไปอะครับ มันสามารถ trigger ตัว Attack Bonus ให้กับปาร์ตี้ได้เหมือนกันกับตัว Ambush Damage ของ Skill E เลยครับ ฉะนั้นหมายความว่าต่อให้คุณกด ulti ไปคุณไม่ต้องไปหวังผลเรื่อง damage ก็ได้ครับ คุณรีบสลับตัวมาเพื่อให้ตอนฟ้าผ่าโดนมอนอ่ะ มันเกิดเอฟเฟกของไอตัว buff Attack ให้เรามาได้นะครับ ซึ่งมันจะไปคิดจาก skill E คุณนะ หมายความว่า skill ulti คุณอาจจะแค่เลเวลหนึ่งแต่ผลที่ได้จากการ buff Attack ก็จะไปคิดที่ skill E เป็นหลักนะครับ cooldown อยู่ที่ ยี่สิบ วินาที แล้วก็ Energy Cost ใช้ แปดสิบ ซึ่งสูงมากนะครับ แล้วเราก็ไม่รู้ด้วยว่า Regen Energy จาก skill E ใช้เท่าไหร่นะครับ แต่ถามว่าตัวคูณ ulti มันแรงไหมค่อนข้างแรงครับ แต่ cooldown มันก็ค่อนข้างนาน ฉะนั้นมันไม่ได้เหมาะจะเป็นตัวละครที่จะเอามา burst damage อยู่แล้วฮะ เพราะ cooldown แม่งยี่สิบ วิครับ หารต่อวินาทีมาแม่งต่ำมากไม่ไม่ไม่ได้คุ้มค่าที่จะใช้ในกรณีนั้นเลย เหมือนเอามาเติม damage ให้กับตัวละครอื่นในปาร์ตี้แล้วก็คิด damage จากตัวเองนิดหน่อยอะไรประมาณนั้นนะครับ เหมาะที่เหลือไม่เหมาะแน่นอนครับ เพราะว่าวินาทีของ cooldown มันคือ ยี่สิบ โคตรนานนะครับ ทีนี้ Attack Buff รู้ได้ไงว่ามันแจก มันเขียนไว้เลยครับว่า Titan Breaker แล้วก็ตัว Cluster ก็คือทั้งอันบนและอันล่างนะครับผมจะทำการแจก buff ให้กับตัวละครที่อยู่ใน เอ โอ อี ของมัน ซึ่งคิดเป็น same เอ ที เค bonus กับ Elemental Skill ของเราเลย ฉะนั้นหมายความว่ามัน buff ได้แน่นอนครับ ทั้งระเบิดตรงกลางและที่กระจายออกสามารถ buff ได้ทั้งหมด แต่มันจะมีปัญหาอยู่อย่างหนึ่งคือ เราก็ไม่รู้ว่าไอ้ฟ้าที่ผ่าบริเวณนั้นน่ะ มันทำให้เราได้ buff เลย หรือมันต้องผ่าโดน monster ครับ แต่ผมคาดเดาว่าไม่จำเป็นต้องผ่าโดน monster มันเหมือนฟ้าผ่าเพื่อ buff คุณอะประมาณนั้น ถ้าคุณยืนอยู่ในบริเวณที่ฟ้าผ่า คุณจะได้ buff เอ ที เค bonus มาเหมือนกันครับ ซึ่งตอนนี้ใน phase เนี้ยคุณสามารถสลับหลายตัวได้แล้วครับ เพราะ ulti ทีนึงคุณก็ไปเอาตัวนึงยืนแล้วสลับอีกตัวไปยืนตรงฟ้าผ่าอีกอันนึงได้อะไรแบบเนี้ยก็คือมันสามารถ multiple ตัวละครที่จะได้ buff ได้ครับ ถ้าในกรณีที่มันไม่ได้ทิ้ง เอ โอ อี ไว้ แต่มันไม่ได้ทิ้งจากที่ผมดูเนี่ยมันไม่ได้ทิ้งไว้ ฉะนั้น ulti ก็เป็นไปได้ที่จะ buff สัก สอง ตัวอะไรประมาณนี้ครับ แต่ไม่ใช่ buff ทุกตัวในปาร์ตี้แน่นอนนะครับ ส่วน skill E จะ buff ได้ทุกตัวในปาร์ตี้ไหมหมายถึงจะไปยืนรับ buff ได้ไหมอันนี้ก็ไม่ชัวร์นะคุณ แต่ให้คิดไว้ก่อนเลยว่า buff ได้แค่ตัวเดียวนะครับ โอเค Passive Talent ครับ Passive แรกก็คือคุณอยู่ในอินาซึมะเวลาคุณกดไปสำรวจ Expedition อ่ะคุณจะทำให้เร็วขึ้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ ต่อไปก็คือเวลาคุณกด skill E เนี่ยคุณจะได้สถานะ Cloud Feather Cover ใช่ไหม ซึ่งปกติแล้วเนี่ยมันจะมีระยะเวลาติดตัวคุณอยู่ที่ สิบแปด วินาทีนะครับ ตรง Passive Talent นี้เนี่ยมันจะช่วยคุณในการทำให้คุณชาร์จยิงได้เร็วขึ้น อย่างที่ผมบอกไปการที่คุณจะ trigger damage ของ skill E ได้คือคุณต้องชาร์จยิงใส่ monster หรือใส่พื้นก่อน ซึ่งพื้นยังไม่ชัวร์ว่าใช่ไหมนะ แต่ว่าใส่ monster ได้แน่นอนนะครับ ใส่ก่อน ฉะนั้นมันทำให้การชาร์จยิงคุณทำได้เร็วขึ้น เพราะว่ามันจะลดระยะเวลาในการชาร์จยิงคุณ หกสิบเปอร์เซ็นต์จริงๆมันได้แค่ครั้งเดียว มันทำให้คุณสามารถ trigger ตัว Ambush ได้เร็วขึ้น แล้วก็ buff attack ให้ปาร์ตี้ได้เร็วขึ้น นั่นเองครับ อันนี้สะดวกสบาย มีไว้ใช้ดี ยังไงคุณต้องอัพหมดแล้วแหละ เพราะว่าแจก attack มันแจกจาก base อย่างเดียวไง ฉะนั้นคุณต้องอัพแน่นอนอยู่แล้วแหละ มันถึงอันนี้อยู่แล้ว ต่อไป Passive Talent ที่ สอง ครับ Decorum นะครับ ก็คือเมื่อไอตัว Trigger ที่คุณทำการชาร์จยิงใส่ monster เนี่ย แล้วรอแป๊บหนึ่งมันจะติด damage ที่เป็น Ambush ขึ้นมาใช่ไหม นอกจากที่มันจะแจก เอ ที เค Bonus แล้วเนี่ย มันจะทำการ Re Energy ให้กับทั้งปาร์ตี้ หนึ่งจุดสอง ครับผม อหมายความว่าทุกตัว ฉะนั้น Kujou เองก็ต้องได้ด้วยนะครับ คือได้ทั้ง Kujou เองแล้วก็ทุกตัวในปาร์ตี้ได้หมด โดยจะคิดเป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ได้ที่ หนึ่งจุดสอง นะครับผมมาถึงคุณมีอยู่ หนึ่งร้อย อยู่แล้ว ฉะนั้นได้ หนึ่งจุดสอง เลยแน่นอน ถ้าคุณมี Energy Recharge ที่ สองร้อย คุณก็จะแจกได้ทั้งหมด สองจุดสี่ Energy ทั้งปาร์ตี้ ซึ่งสามารถติดได้ทุกๆ ศูนย์จุดสาม วินาที หมายความว่าถ้าคุณใส่ Sacrificial เนี่ย คุณไม่ควรกดย้ำซ้ำเลยทันทีครับ คุณกดแล้วรอแป๊บหนึ่งก่อนแล้วค่อยกดใหม่ฮะ เพื่อให้มันติด ถ้าเกิดคุณกดต่อๆกันเลยเนี่ย มีโอกาสที่มันจะไม่ได้ cooldown สาม วินาที แล้วก็แจกได้แค่ครั้งเดียวอยู่นะครับ อันนี้แจกเป็น flat ฉะนั้นอะไรก็ตามที่เขียนว่า Energy Recharge ไม่มีผลนะครับ ทุกตัวจะได้แค่ หนึ่งจุดสอง เสมอทุกกรณี คุณมี Recharge เท่าไหร่ให้เท่านั้น ถ้ามี สองร้อย ให้ สองจุดสี่ นะครับ ต่อไปครับ Constellation สำหรับ Constellation คือเมื่อมีการแจก เอ ที เค Bonus ให้กับปาร์ตี้ อันนี้คือคุณจะแจกจากอะไรก็ได้นะ มันจะลด cooldown ของตัว Skill E เรา หนึ่ง วินาทีครับ แล้วก็ติดได้ สาม วิ หนึ่ง ครั้งนะครับผม ไอ้ตรงนี้เนี่ยมันก็ถามว่าดีไหม มันก็โอเคครับ มันทำให้ Skill E คุณ cooldown น้อยลงเยอะได้พอสมควรเลยแหละ เพราะว่าอย่างแรกเลยคือเขาใช้คำว่า when Tengu July grant เอ ที เค bonus or hit opponent คือตอนแรกเนี่ยคุณ buff ให้กับปาร์ตี้ได้ถูกไหมครับ จาก skill ulti คุณก็ buff ได้นะครับผม แล้วก็เวลามันฮิตก็คือมันระเบิดก็คือมันก็ลดได้อีกนั่นแหละฮะ ฉะนั้นหมายความว่าในความเป็นจริงมันอาจจะลดได้ สอง วิครับ แต่ผมก็ไม่รู้นะ ต้องไปลองจับลองเล่นดูก่อนนะครับ แต่ถามว่ามันดีไหมมันก็โอเคครับ มันทำให้downtime มันเหลืออยู่แค่ สอง วินาทีในการแจก buff ปาร์ตี้เท่านั้นเอง แต่คุณอย่าลืมนะ คุณกด E แล้วคุณต้องกดชาร์จยิงด้วยนะครับ มันอาจจะเสีย frame คุณก็ได้ ฉะนั้นมันอาจจะไม่คุ้มค่าครับ ต่อไป Constellation สอง ครับ เมื่อเรากด skill E มันจะทำการปล่อย Weaker Cloud Feather ขึ้นมาเลย ซึ่งอันเนี้ยจะปล่อยไว้ที่พื้นครับ มันจะปล่อยมาเลยโดยที่ damage มันจะทำได้แค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ของ damage ตั้งต้นมัน คุณไม่ต้องไปสนใจ damage ฮะ ให้คุณรู้แค่ว่าต่อแต่นี้ไปเมื่อคุณมี Constellation สอง คุณไม่จำเป็นต้องชาร์จยิงแล้วครับ ไอชาร์จยิงคุณอะยังคงปล่อย Tengu Storm Call ได้อยู่นะครับ ยังคงปล่อย damage จาก July ได้อยู่เหมือนกันนะครับ ยังคงปล่อย Cloud Feather ได้เหมือนกันนะครับ เพียงแต่ว่าคราวนี้คุณไม่ต้องชาร์จยิงแล้วก็ได้ครับ เพราะแค่คุณกด E มันก็ออกมาแล้ว คุณสลับตัวมารอมันระเบิดเพื่อรับ เอ ที เค Bonus ได้เลยครับ มันควรจะเป็นแบบนั้นไม่งั้น ซี สอง จะใส่มาทำเพื่อ ถึงมันจะไม่เขียนมาก็เถอะ แต่ผมมั่นใจครับว่ามันทำให้คุณกด skill E แล้วไม่ต้องชาร์จยิงฮะ สามารถสลับตัวมาเพื่อรอรับ buff ตอนที่มันระเบิดได้เลยนะครับ อันนี้ผมค่อนข้างมั่นใจว่าจะเป็นแบบนี้ มันประหยัด frame ให้คุณได้ดี ฉะนั้น ซี สอง ดีครับ ต่อไป ซี สาม เพิ่มเลเวลของ skill ulti ของคุณสามเลเวลครับ ต่อไป ซี สี่ คือทำให้เวลา ulti ของคุณระเบิดเนี่ย มันมีการปล่อยระเบิดข้างๆ ที่มันเป็น damage เบาๆ แต่ว่าสามารถ buff เอ ที เค ให้คุณได้เหมือนกันนะจำนวนมากขึ้นครับ พูดง่ายๆคือโอกาสที่คุณจะไม่โดนมันเพื่อรับ buff เอ ที เค น้อยลงเยอะเลยครับ เพราะมันเปลี่ยนเป็น หก อันที่ระเบิดออกมานั่นเองนะครับ ฉะนั้นอันนี้ถามว่าดีไหมในเทอมของการไม่เสียเวลาในการวิ่งไปโดนมันแบบเล่นง่ายๆอ่ะผมว่าดีฮะ แต่ว่าถ้าพูดถึงเรื่องของ damage เนี่ยมันไม่ได้ดีหรอกครับ เพราะว่ามันไม่ได้หมายความว่ามันจะทำให้ damage มันโดน หก อัน เปล่าฮะ ตอนคุณกดเป็น damage ตรงกลางอะไรทั้งนั้นกระจายออกรอบๆเป็นวงกลมรัศมีนะครับ ซึ่งตรงนั้นเนี่ย damage มันเบา แถมมันไม่สามารถคาดหวังให้ตัวหนึ่งโดน หก อันได้อยู่แล้วเต็มที่ สอง อัน ถ้ามันยืนคาบเกี่ยวกันพอดีเป็นไปได้ ซึ่งมันก็แค่ประมาณ ร้อยเปอร์เซ็นต์เท่านั้นแหละ มันไม่ได้พูดถึงเรื่องของ damage หรอก แต่ว่าในการแจก เอ ที เค โบนัสเนี่ยมีโอกาสที่คุณจะได้มากขึ้น แล้วก็อาจจะไม่ต้องกังวลเรื่องการวิ่งให้โดนมากขึ้นนะครับ Constellation ห้า เพิ่ม level Skill E คุณสาม level ครับ และ Constellation หก เมื่อตัวละครไฟฟ้าได้ buff เอ ที เค โบนัสจากของตัวคุโจเนี่ยนะ จะได้ Critical Damage เพิ่มด้วย หกสิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้broken สัตว์ คุณปกติแจก เอ ที เค โบนัสจาก Flat ซึ่งมันแค่ เจ็ดสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์อยู่แล้วถูกไหมมันก็โอเคครับ ดู make sense นะ แต่ถ้าคุณเป็นตัวละครไฟฟ้า คุณไม่ได้ได้ Attack อย่างเดียวแล้วฮะ คุณได้ Crit Damage ด้วยอีก หกสิบเปอร์เซ็นต์ My God เยอะชิบหาย โอเค มันยังดู make sense อย่างหนึ่งตรงที่ว่าในการ trigger มันก็วุ่นวายนิดนึง มัน buff ได้แค่ตัวเดียว คุณต้องสลับมาอยู่ใน field นะ ตอนที่มันระเบิดคุณถึงจะได้ เพราะว่าผมคิดว่ามันเป็นแบบนั้นอะนะ แล้วคุณก็ได้ crit damage หกสิบเปอร์เซ็นต์มาด้วย มันก็โอเคครับ เช่นคุณใช้เปโตเป็น sub ดี พี เอส อีกตัวหนึ่งเพื่อมากด ulti ให้ได้ crit damage เพิ่ม หกสิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็ได้ เอ ที เค โบนัสมันก็ดู make sense นะครับผม แต่ถามว่ามันจะ broken มากไหม ถ้ามันติดแค่ตัวเดียวมันไม่ broken หรอกฮะ แต่ถ้าแม่งติดได้ทุกตัวในปาร์ตี้คือทิ้ง เอ โอ อี ไว้แล้วคุณสลับตัวอื่นมายืนรับได้เลยอ่ะ เช่นคุณใส่ คุณสามารถใส่แบบนี้ได้เลยเว้ย เปโต ฟิตซาร่าอีกตัวหนึ่งคุณอยากใส่อะไรคุณใส่เลย คุณจะใส่ไฟฟ้ามาอีกตัวก็ได้ ถ้ามันทิ้งไว้ใน field แล้วทุกตัวได้หมด เพราะคุณแค่มายืนใน field คุณก็ได้ ไอเปโตกับฟิชเนี่ยคุณกด skill ตอนไหนคุณได้ เอ ที เค ได้ crit damage ตอนนั้นอยู่แล้วไง คุณไม่ต้องสนใจ แต่ตัวที่ยืนใน field เป็นตัวที่ take field แล้วได้รับผลจนกว่าระยะเวลามันจะหมดอะไรแบบนี้ แต่ผมคิดว่ามันไม่ใช่นะ ผมย้ำอีกทีนะ ผมคิดว่ามันไม่ใช่นะ ผมคิดว่ารับได้แค่ตัวเดียวคือ trigger ตอนไหนตัวไหนอยู่ก็คือได้ ตัวไหนไม่อยู่ก็คือไม่ได้เนาะ ฉะนั้นที่ผมจะคิดให้ก็คือคุณอาจจะมี sub ดี พี เอส หนาๆไปเลยตัวหนึ่งเช่นเปโตซาร่าแล้วเบนเน็ตกดก่อน คุณเอาเบนเน็ตกด ulti ให้คุณเอาซาร่ามากดต่อ แล้วคุณก็เอาเปโตมารับระเบิด แล้วคุณก็จะได้ผล เอ ที เค โบนัสแล้วก็ได้ crit damage อีก หกสิบเปอร์เซ็นต์แล้วคุณก็เอาเปโตกด E ซึ่งก็อาจจะกระโดดไปได้ถึงประมาณ เจ็ดหมื่น เลยแหละ แล้วก็กด ulti นะครับ แล้วนั้นคุณก็สลับตัวอื่นมา take ทำ damage ได้เลยครับ เต็มที่หรือเป็นตัวเพื่อเรียก damage จากเปโตมาก็ได้ เพราะเปโตมันได้ damage ไปเต็มที่แล้วนั่นเองนะครับผม มันคุ้มกว่าการให้ DPS หลักมายืนนะครับ เพราะผลมันมีแค่ หก วินาที แต่ถ้าเกิดคุณเอา sub DPS ที่มันแสดงผลมากกว่า หก วินาที แต่ว่ามันได้ buff ยาวเลยอยู่แล้วอะให้ sub DPS คุ้มกว่าให้ DPS นะครับผม โอเค ผมคิดว่าน่าจะประมาณนี้นะสำหรับ Constellation นะครับ ส่วนเรื่องมันออกมาแล้วจะใช้งานจริงเป็นยังไง buff ได้กี่ตัว เดี๋ยวรอตัวออกก่อนนะ แต่ผมคิดว่าได้ตัวเดียว <laughs> นะครับ ต่อไปเรามาพูดเรื่องอาวุธกันบ้างครับสำหรับอาวุธที่ผมแนะนำเป็นอันดับหนึ่งเลยก็คงไม่พ้นชิ้นอื่นนอกจาก Skyward Harp เพราะเป็นอาวุธที่ให้ base attack สูงที่สุดแล้วนะครับผม ส่วนเรื่อง perk อาวุธอะคุณไม่ต้องไปสนใจเลยมันบวก crit damage เวลาคุณตีจะมีโอกาสติด damage เพิ่ม ร้อยยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์เป็น damage กายภาพติดได้ทุกสี่วิช่างมันนะครับ ให้ sub stat เป็น crit rate แล้วก็ให้ base attack หกร้อยเจ็ดสิบสี่ นี่แหละครับ สิ่งเดียวที่คุณต้องการไม่ต้องไปขัดไม่ต้องไปทำอะไรทั้งนั้นครับ คุณแค่อยากได้ base attack จากมันเฉยๆแม่งโคตรเยอะแล้ว ไม่มีชิ้นไหนดีกว่านี้แล้วแน่นอนครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะมันได้ base attack หกร้อยเจ็ดสิบสี่ ครับ ชิ้นต่อไปที่มองแล้วน่าใช้งานก็คือ Elegy for the End ครับผมเหตุผลเพราะว่าให้ Energy Recharge เป็น Substat ครับผมแล้วก็ตัว perk มันคือเมื่อ monster โดน hit ด้วย skill E หรือ skill ulti ของคุณ มันจะทำการได้ sigil ซึ่งคุณไม่ต้องอยู่ใน field ก็ได้นะครับ คุณกด ulti มันมีโอกาสได้ sigil เต็มเลยด้วยซ้ำไปหลังจากที่คุณกด skill E ไปแล้วอะเพราะว่ามันมีโอกาสเก็บได้สาม sigil เลยครับ เนาะเพราะว่ามันมีการระเบิดแยกออกไป สอง ครั้ง ซึ่งมันมีdelay ห่างกันเกินระยะเวลาที่มันเรียกร้องอยู่แล้ว ซึ่งตรงนี้มันจะเขียนไว้นะครับว่ามันเรียกร้องระยะเวลาไว้อยู่ประมาณ ศูนย์จุดสอง วินาทีมันเกินอยู่แล้วล่ะ ขนาดดิโอนาบางทียังได้สอง stack เลยจากการกด E ค้างอ่ะ เอาเป็นว่ามันได้นะครับผม มันจะสามารถแจก Attack ให้แกตี้ได้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เหมือนคุณใส่โนเบสสี่ชิ้นไปอีกนั่นแหละพูดง่ายๆแล้วก็แจก อี เอ็ม ซึ่งก็แล้วแต่ตี้นะว่าจะได้ใช้ไหม แต่ถ้าได้ใช้ก็ก็ดีครับ เอาเป็นว่าเป็น ห้า ดาวอีกชิ้นหนึ่งที่ผมมองว่าใช้ได้นะครับ เพราะ base attack มันต่ำกว่า มันอยู่ที่ หกร้อยแปด นะครับ มันจะต่ำกว่าตัว Skyward Harp มันไม่มีชิ้นไหนให้เท่า Skyward Harp นะครับณปัจจุบันมีแค่ Skyward Harp ชิ้นเดียวที่ได้ถึง หกร้อยเจ็ดสิบสี่ นะครับ ต่อไป สี่ ดาว สี่ ดาวผมมองว่ามันจะมี Ore Hunter ที่น่าใช้ได้แต่จริงๆมันไม่ได้คาดหวัง damage นะครับ แต่ว่า Sacrificial เนี่ยมันหาง่ายกว่า ผมคิดว่าทุกคนน่าจะมีอยู่แล้ว ผมบอกไปใช่ไหมว่าคุณอาจจะ trigger ผลของ Sacrificial ไม่ได้ เพราะว่าตัวละครต้องอยู่ใน field ตอนระเบิด ซึ่งคุณสลับคุโจออกไปจาก field แล้ว ฉะนั้นมัน trigger ไปมันก็ไม่สามารถ reset cooldown ได้ เพราะว่า Sacrificial คุณต้องยืนอยู่ใน field ถึงจะ trigger ได้หมายถึง reset อะนะ ซึ่งถ้าคุณไม่อยู่ใน field มันลดไม่ได้เว้ย ฉะนั้นผมก็ไม่ไม่ได้แนะนำเท่าไหร่อ่ะ เพราะว่าผมคิดว่ามันไม่น่าจะ trigger reset cooldown ได้อะครับ มันไม่ make sense เนาะ เพราะว่าผมคิดว่ามัน buff ได้ตัวเดียวนะครับ ทีนี้ทำไมถึงยังแนะนำ Sacrificial อยู่ล่ะ มันให้ base attack ที่ ห้าร้อยหกสิบห้า ครับ ส่วนใหญ่มันจะอยู่ที่ ห้าร้อยสิบ เนาะ ชิ้นนี้ให้ ห้าร้อยหกสิบห้า แล้วก็ให้ substat เป็น energy recharge ครับ ผมเลยแนะนำเป็นชิ้นนี้ เพราะคุณจะเอา attack ไปมันก็เท่านั้นนะฮะ มันคิดการแจก เอ ที เค bonus จาก base คุณอย่างเดียว ซึ่ง base ก็คือจากเลเวลร้อยเก้าสิบ กว่าเมื่อกี้ บวกกับ ห้าร้อยหกสิบห้า แค่นั้นครับ ไม่มีตรงอื่นเพิ่มเติมแล้ว ส่วนเรื่องลด cooldown หรือว่า reset cooldown skill E เนี่ย ช่างมันไม่ได้ไปสนใจก็ได้ครับ มันก็มีอีกนะชิ้นอื่นที่เหมือนกัน เช่น Black Cliff ซึ่งคุณไม่ได้ทำ damage อะไรขนาดนั้นอยู่แล้ว สู้คุณเอา cooldown ไอเอา Energy เพื่อมาทำให้ ulti มันกดได้เร็วขึ้นดีกว่า หรือ Ore Hunter ก็ดีครับ แต่ก็นั่นแหละถ้าคุณใช้ Ore Hunter ซึ่งหายากกว่า แล้วก็ sub stat เป็น Attack เปอร์เซ็นต์ซึ่งคุณไม่ได้หวัง damage คุณอยากกด ulti เพื่อมาช่วย buff ให้ในช่วงที่ skill E ของคุณมัน buff เสร็จไปแล้วอะไรแบบนี้มากกว่า ฉะนั้นมันไม่มีดีกว่า Sacrificial แหละครับ ใช้ Sacrificial ไปเถอะ ส่วน Favonius เนี่ย มันช่วยเรื่อง Energy ดีกว่าก็จริงครับ แต่ Base Attack มันต่ำกว่ากันเยอะเลยนะฮะ ฉะนั้นใช้ Sacrificial เถอะครับ ชิ้นอื่นไม่มีแนะนำแล้วฮะ ทีนี้ Artifacts ครับ Artifacts เนี่ย ผมมองว่าน้องจะใส่อะไรเลยก็ได้ครับ แต่ถ้าคุณอยาก buff ผลประโยชน์สูงสุด คุณจะใส่เป็น สี่ Noblesse เพื่อแจก Attack อีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์หลังคุณกด ulti ก็ได้ครับ แต่ตัวละครมัน need recharge นะครับ หมายความว่านาฬิกาคุณใส่ recharge แน่แล้วแหละ หัวกับถ้วยคุณอยากจะใส่อะไรก็เอาให้มันมี recharge เยอะๆแล้วกัน ถ้าคุณอยากให้น้องมี damage ด้วยเนี่ย ส่วนหัวให้คุณใส่เป็น crit rate หรือ crit damage เลยครับ คุณขาดอะไรคุณใส่อันนั้นแหละ ส่วนช่องถ้วยให้คุณใส่เป็นโบนัสความเสียหายไฟฟ้าหรือ electro damage bonus ไปได้เลยนะครับ ไม่ต้องใส่ attack เปอร์เซ็นต์โดยเด็ดขาดนะครับ เหตุผลเพราะว่าอย่างที่บอกไปการแจก attack มันแจกจาก base เท่านั้นนะครับผม ฉะนั้นอย่าไปใส่ Attack กัน มันไม่มีประโยชน์นะครับ มันไม่ได้แจกเพิ่มเติม คุณ stack crit rate crit damage ไปเลย ดีกว่าครับ มันคุ้มค่ากว่าการมาใส่ Attack เปอร์เซ็นต์นะครับผม แล้วก็อยากให้คุณมองที่ Energy Recharge เป็นหลักละกันอย่างน้อยทำสัก สองร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ มันแจก Energy ได้ สองจุดสี่ มันก็โอเคฮะ แล้วก็มี ulti ใช้ได้ด้วย เพราะว่าน้องใช้ แปดสิบ นะครับ อย่าลืมว่าเราไม่รู้ว่าการ Regen Energy น้องแจกเยอะแค่ไหนแล้ว และที่สำคัญคือตัวน้องเองไม่ได้ยืนรับ Energy หรอกครับ เพราะคุณรอให้มันระเบิด โดยที่คุณให้ตัวอื่นยืนรอมันระเบิดเพื่อรับ buff ไง ฉะนั้นอ่ะคุณไม่ได้เอาน้องมาเก็บ Energy อยู่แล้ว น้องต้องใช้ Energy Recharge เยอะเลยครับ ถ้าอยากใช้ ulti เพื่อแจก buff ได้อย่างสม่ำเสมอ ส่วนตัวผมมองว่าคุณจะใช้ ulti ได้บ่อยๆเนี่ย คุณต้องใส่ Noblesse แล้วก็ใส่ Recharge เยอะๆ เท่านั้นนะครับ ย้ำอีกที อย่าไปเน้นที่ damage มากนะ เพราะอย่าลืมสุดท้ายพอคุณต้องการ recharge เยอะอะคุณไม่ได้มี damage เยอะหรอกครับ ยกเว้นคุณใส่เบนเน็ตละกันคุณได้ attack มาอย่างเงี้ยคุณจะทำ damage เยอะได้อยู่ ถ้ากรณีแบบนั้นคุณจะให้เบนเน็ตใส่ Noblesse แล้วตัวซาร่าเองอะย้ายไปใส่สี่ Emblem แทนก็ได้ครับเพราะ ulti น้องแรงอยู่ แต่ cooldown มันนานนะคุณ คุณต้องรู้เลยนะว่า cooldown มัน ยี่สิบ วิเลยนะ เอาจริงๆถามว่ามันคุ้มค่าไหม ไม่ ให้น้องใส่ไม่ครบเซตเลยสักอย่างยังได้เลยครับ แล้วไปให้ตัวละคร sub ดี พี เอส คุณเช่นไปโตใส่ Emblem ดีกว่า หรือทีมอื่นคุณไปให้เซียงหลิงใส่ดีกว่า หรือคุณเอาไปให้ตัวหลักใส่อย่างไรเดนดีกว่ามานั่งฟาร์มให้น้องนะครับ มันไม่คุ้มค่าฮะนะ roll น้องไม่ได้ทำ damage ได้ขนาดนั้น ตัวคือมันอาจจะดูเยอะแต่ cooldown มันนานนะครับสำหรับ Artifacts มีเท่านี้ฮะ ก็จบไปเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ preview น้อง Kujou Sara นะครับว่าจะเล่นประมาณไหนบิวประมาณไหนดีนะครับสำคัญคือให้จำไว้อย่างหนึ่งคือให้คาดหวังไว้ก่อนเลยว่า skill E สามารถ buff ตัวละครได้แค่ตัวเดียวคือกดแล้วรีบสลับตัวอื่นมารอระเบิดแล้วรับ ผมอาจจะย้ำหลายทีหน่อยนะครับเพราะว่า ถ้ามันเป็นแบบนี้อย่างที่ผมสันนิษฐานจริงๆเนี่ยคุณไม่สามารถ buff ได้หลายตัวยกเว้นคุณกด ulti แล้วก็คุณสลับตัวมายืนรับฟ้าผ่าอะไรแบบนั้นนะนะ ฉะนั้นก็ให้คาดหวังไว้ว่ามันได้แค่ตัวเดียวแล้วกัน เพราะว่า gameplay มันเปลี่ยนนะครับ มันเหมือนคุณ buff แค่ตัวเดียวกับ buff หลายตัว มันแตกต่างกันชัดเจนมากนะครับ มันจะไม่เหมือนเบนเน็ตนะ role มันแตกต่างกันชัดเจนนะครับ ถ้ามัน buff ได้แค่ตัวเดียว ให้คาดหวังไว้แบบนี้แล้วกัน น้องไม่ใช่ sup ดี พี เอส ที่จะมาเติม damage หนักๆให้คุณได้นะครับ เพราะหารระยะเวลาของ cooldown แล้วเนี่ยมันไม่ได้แรงนะครับ แล้วก็ถ้าคุณจะเอา damage จาก skill E โดยที่ไม่มี ซี สอง คุณจะต้องกดชาร์จยิงใส่ ถ้าคุณมี ซี สอง damage ที่ทำได้มันแค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ของ damage จริง ฉะนั้นน้องไม่มี damage เลยนะครับ อย่าไปคาดหวังว่าน้องจะเป็น sup ดี พี เอส ครับ น้องเป็น support และที่สำคัญที่สุด อย่าไปใส่ Attack เปอร์เซ็นต์เด็ดขาด น้องแจก Attack จาก Base Attack ตัวเองอย่างเดียว การจะรู้ว่า Base Attack คุณเป็นยังไง คือคุณกด C ขึ้นมาดูตัวละคร คุณกด Details คุณดูตรง เอ ที เค ที่เป็นสีขาวครับ มีเท่าไหร่ เอาตรงนั้นไปคูณเปอร์เซ็นต์แจกเท่านั้นครับสำหรับคลิปนี้มีเท่านี้ครับผมข้อมูลไม่ final ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ ทุกอย่างเกิดจากการคาดเดาและอ่าน description ทั้งนั้นนะครับ ฉะนั้นยังไม่ต้องเชื่อ ร้อยเปอร์เซ็นต์และยังไม่ต้องรีบไปปั้นของตาม แต่จริงๆ ตัวนี้มันไม่ได้ปั้นอะไรอยู่แล้วแหละ ก็เอาเป็นว่ายังไม่ต้องปั้นตามก็แล้วกันนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้มีเท่านี้ครับทุกคนไม่ยาวมาก บ๊ายบายครับ